ในเช้าวันนี้เธอได้รับมอบหมายให้มาสำรวจกิจการที่พักและบ่อน้ำพุร้อนซึ่งที่พักแห่งนี้ก็ได้เปิดกิจการมานานมากแล้วซึ่งอยู่ห่างออกไปจากตัวเมืองซึ่งหน้าที่สำคัญของเธอนั้นจะเป็นผู้ทำการสำรวจและประเมินผลของสถานที่ต่างๆที่เธอรับมอบหมายให้กับหน่วยงาน
市の観光協会で職員として働く私は、ある旅館へ向かっていました。ここね。のご主人は少し頑固な方のようで、旅館組合に入ることをは
พอเธอเดินทางไปถึงเธอก็ได้เรียกถามคนข้างในว่ามีใครอยู่ไหม
職場でもよく耳にしていました。
ごめんください。
รบกวนออกมาหาเธอหน่อยหลังจากนั้นก็ได้มีเจ้าของกิจการได้เดินออกมาแล้วได้เอ่ยปากถามเธอส่วนเธอนั้นก็ได้บอกให้
いらっしゃいませ。
いえ、
เจ้าของกิจการให้รับทราบกับเหตุผลและหน้าที่ของเธอในวันนี้พอเจ้าของรู้ว่าเธอจะมาสำรวจและประเมินผลกิจการของตนเองเขาก็ได้บอกให้เธอมาในวันหลัง
私はお客じゃなくて観光協会の大月と申します。前任の渡辺から引き継ぎまして、この旅館の担
役所のやつか。
เพราะว่าวันนี้มีลูกค้ามาใช้บริการที่พักของตนเป็นจำนวนมากและไม่สะดวกในวันนี้
帰ってくれ。うちは組合には入らんよ。大月さんね。もう来な。
พอเธอเห็นว่าเจ้าของกิจการยังไม่สะดวกที่จะให้เธอประเมินในวันนี้เธอก็เลยโทรรายงานไปยังหัวหน้าให้รับทราบเกี่ยวกับปัญหาของเธอที่ไม่
それで電話してくれたの？ありがとう。
で、
สามารถทำการสำรวจและประเมินได้
どうなった？
うーん。
วันถัดมาหัวหน้าได้โทรมาสั่งงานเธอ
作戦を思いつきました。
上手。
และได้ให้เธอไปสำรวจและประเมินกิจการของผู้ประกอบการรายเดิมแต่ในวันนี้ได้บอกให้เธอไปจองห้องพักเป็นเวลา2 วันและได้สั่งให้เธอค่อยๆแอบสำรวจและส่งข้อมูลมา
客として泊まりに行くだけだから。それに、あのご主人だって玄関で突っぱねたりしないはずよ。
そうだな。
ให้กับเขาเพราะถ้าตั้งใจไปสำรวจและประเมินแบบตรงๆเขาคิดว่าเจ้าของกิจการก็คงไม่ให้ความร่วม
だから今日は帰れないんだけど、家のことよろしくね。
うん。
มือเป็นแน่
せっかくだし。
ถัดมาเธอก็ได้เดินทางมาถึงและได้บอกกับเจ้าของที่พักว่าวันนี้เธอไม่ได้มาสำรวจแต่จะมาจองห้องพักและจะเข้าพักที่นี่เป็นเวลา 2วันส่วนเจ้าของ
嫌がらせではありません。今日は純粋にお客としてこの旅館に泊まりたいと思い。
ええ。
กิจการก็ลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะพาเธอไปที่ห้องพักและได้เดินออกไปแต่เจ้าของกิจการก็ได้ยืนลังเลอยู่พักหนึ่งเพราะเขาไม่ค่อยไว้ใจเธอสักเท่าไหร่
じゃあ、これ。
ถัดมาเธอก็ได้โทรรายงานหัวหน้าและได้บอกกับหัวหน้าว่าเธอได้สำรวจห้องพักแล้วห้องพักดูสะอาดดีและตัวห้องพักยังดูแน่นหนาและแข็งแรงดีไม่น่าจะมีอันตรายกับคนที่จะมาใช้บริการที่พักแห่งนี้
そう、2 泊3 日ってことなんだけど、いいかな。じゃあね。
ถัดมาในตอนเช้าของวันนี้เธอตั้งใจที่เดินสำรวจรอบๆบริเวณสถานที่แห่งนี้แต่เธอกลับต้องมาเจอเจ้าของกิจการซะก่อนพอเจ้าของที่พักเห็นเธอมีท่าทางพิรุธเขาก็ได้เดินมาบอกเธอว่าอย่าให้เขารู้นะ
ました。今はとてもにこやかな。
覚悟しとくんだな。
ว่าเธอมาแอบสำรวจกิจการของเขาโดยที่ไม่บอกไม่งั้นเขาจะไล่เธอออกจากที่นี่ทันที ต่อมาในตอนกลางคืนเธอก็ได้โทรรายงานกับหัวหน้าอีกครั้งแต่ครั้งนี้ก็เหมือนกันก็ออกแนวชื่นชมและชื่นชอบที่พักแห่งนี้เป็นอย่างมากแต่ดูดูแล้วรู้สึกว่าเธอจะชอบสถานที่พักผ่อนแห่งนี้ซะแล้วสิ
っちで用事があって、家に着くのはお昼過ぎになるかも。ありがとう、また。
ถัดมาในตอนเช้าก่อนที่เธอจะเดินทางกลับเจ้าของที่พักก็ได้ออกมาส่งเธอและได้บอกเธอว่าหากเธอชื่นชอบสถานที่แห่งนี้ถ้าวันไหนเธอสะดวกเขาก็พร้อมที่จะให้เธอมาสำรวจและประเมินได้ทุกเมื่อและเขาพร้อมจะให้ความร่วมมือและจะให้เธอพักฟรีจะอยู่กี่วันก็ได้ส่วนเธอก็ได้ขอบคุณและได้บอกเขาว่าจะกลับมา
よく頑張ったな。組合の方には俺の方から連絡しといた。どれ、見てやる。
うまく
ที่นี่อีกแน่นอน
できていますか？